วัยทองตอนนั้นก็น้ำหนักเกิน น้ำหนักหกสิบห้า
อืม
แล้วก็ทำงานไม่มีเวลาดูแลตัวเอง
ค่ะ
เป็นกรดไหลย้อน เป็นไขมัน
ค่ะ
ความดัน แล้วก็เบาหวานก็กลุ่มเสี่ยง
อ่ะ
แล้วค่าไทรอยด์ก็สูง
อ๋อไทรอยด์อ่ะ
มาแพ็กเกจเลย ต้องลองบ้างดีกว่า เอาสมุนไพรมาเป็นตัวช่วย แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปด้วย
อ่า
แล้วก็กินมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยกินมา กินมาประมาณสองปีเกือบเข้าปีที่สาม
ค่ะ
ก็คิดว่าเออ ทุกอย่างมันดีขึ้นหมดเลย มันดีขึ้นก็คือ อาการที่ว่าเราเป็นกรดไหลย้อนมันก็หาย
หนึ่งกรดไหลย้อนนะคะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ไอ้ที่ว่าค่าไทรอยด์เราสูง เราใจสั่น
อืม
นอนไม่หลับ
อืม อืม
นอนไม่หลับ แล้วก็ไอ้ที่ว่าตื่นเช้ามาชอบมึนหัวมึนท้ายทอย
อืม มันเลยอ่า
แล้วก็บางบางครั้งก็คลื่นไส้อาเจียนแบบคนมีไขมันนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน
อืม
ทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนรู้สึกว่าเออตัวเองโอเคมากเลย
ค่ะ
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลไปเช็คสุขภาพ
อีกรอบหนึ่งค่ะ
คุณหมอ ค่ะ คุณหมอบอกว่าค่าตับค่าไตดี ค่าไทรอยด์ก็ปกติแล้ว ทุกอย่างดีหมด พอตรวจเสร็จคุณหมอก็บอกว่ากลับบ้านได้ไม่ต้องเอายาไปกิน
อืม นี่แหละค่ะ
แล้วก็ทานมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะ
กี่ปีแล้วคะ
ทุกวันนี้ก็ยังกิน แปดปีได้มั้งคะอาจารย์ตอนนั้น
แปดปีแล้วอาจารย์อยากจะถามว่าถ้าของไม่ดีเนี่ยจะยอมเสียเงินซื้อถึงเจ็ดปีแปดปีไหมแล้วคุณเป็นอสมเนี่ยยอมไหมถ้าของไม่ดีเนี่ย
ไม่ยอม
ไม่ยอมใครใครจะไปซื้อถ้ามันไม่ดีต่อสุขภาพแต่อันนี้ยืนยันโดยอสมและกล้าบอกด้วยนะคะว่าดื่มไปแล้วเนี่ยอาการต่างๆเนี่ยดีขึ้น
กินมาเรื่อย